สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการเลือกซื้อ Adapter นะครับของ All in one แล้วก็ Notebook นะครับผมยกตัวอย่างแค่ 2 ตัวนี้ก็พอแล้วนะฮะ สังเกตว่าถ้าเป็นของ All in one เนี่ยนะครับมันจะตัวใหญ่หน่อยนะฮะแล้วก็ จะใช้ไฟ แอมป์นี่สูงนะฮะก็คือจากในคลิปนี้คือ 19.5 โวลต์นะครับแล้วก็ 6.15 แอมแปร์นะฮะก็ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ส่วนตัวของ Notebook นะครับ จากในคลิปนี้ก็คือเป็นของยี่ห้อ นะฮะ ASUS นะครับ 19 โวลต์แล้วก็ 3.42 นะครับแอมแปร์นะฮะ หลักการซื้อก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็คือให้เราเลือกซื้อ โวลต์แล้วก็แอมป์นะครับให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ให้ดูในส่วนของ หัวด้วยครับหัวมันต้องตรงนะครับขนาดไซส์ขนาดหัวต่างๆต้องตรงนะครับอันนี้สำคัญด้วยนะครับ เนี่ยขนาดไซส์ต่างๆนะครับ นะฮะต้องให้ตรงไม่งั้นจะมาเสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า All in one คุณไม่ได้นะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำให้ไปเลือกซื้อก็คือหรือว่าร้านที่ผมแนะนำก็คือ DS Notebook นะครับอยู่ที่เซียรังสิตนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ www.dhnotebookonline.com นะครับแล้วก็ไปที่ Adapter Notebook อย่างเช่นว่าในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างของ ASUS แล้วก็ HP นะครับ รู้สึกใน HP อยู่ที่กลุ่มของ Compact HP นะครับเอาไปที่ ASUS กันแล้วกัน พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะก็มีหลากหลายหัวหลากหลายไซส์นะคุณก็เอารูปแล้วก็ ขนาดของหัวเนี่ยไปเทียบเอานะครับว่าอยู่ประมาณไหนอะไรยังไงก็มีทั้งของ แท้แล้วก็ของเทียบแท้นะครับก็จะมีราคาบอกทุกขนาดทุกไซส์นะครับก็สามารถมาจับจ่ายเลือกซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปซื้อในส่วนของตัว HP นะคุณก็เข้ามาดูได้เลยนะฮะว่าของคุณนั้นกี่แอมป์เขาจะบอกไว้เลยนะฮะเนี่ย19 โวลต์ 4.7 แอมแปร์นะมีขนาดหลายโวลต์ขนาด หลายแอมป์นะให้เราเลือกซื้อได้นะ หลักการก็ไม่มีอะไรมากมายนะคลิปนี้ก็ขอจบแล้วก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ